Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this.
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ผมใน Game Nani กันเหมือนเดิมนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits ครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากใช่ปะแบบวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำขาวดำโยรุ Dark Blade นะผมนี่ครับดาบ Dark Blade เลยซอสครับผมนี่เซปะทุกคนนี่ยังไม่เคลือบฮาคินะเดี๋ยวผมเคลือบฮาคิดูทุกคนดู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 นี่อ่านี่ครับผมดาบโยรุขาวดำนั่นเองนะผมสำหรับใครที่เห็นแล้วบางคนแบบเห็นค่าหัวประมาณสักสิบล้านหรือเอ่อเยอะๆหน่อยเนี่ยก็จะเห็นเป็นโยรุขาวดำอย่างนี้นั่นเองนะผมสำหรับแบบแล้วก็สำหรับแบบใครที่ทำแล้วเนี่ยจะได้ยศนี้ครับผมดูดูดูผมว่า G O D good เห็นไหมมันจะพิมพ์ว่ามันจะบอกว่า Slayer of God นะผมก็ได้ยศ Slayer of God มาด้วยนะผมสำหรับใครที่ทำโยรุขาวดำสำเร็จนะครับผมมาต่อไปเนี่ยเราจะบอกวิธีการทำนั่นเองนะผมวิธีการทำก็ง่ายๆครับผมง่ายจริงนะผมง่ายมากๆก็แค่ช่วยให้เพื่อนช่วยสักสองคนนะผมหนึ่งเราแล้วก็เพื่อนเราอีกคนหนึ่งครับผมนั่นแหละวิธีการทำก็หนึ่งเลยก็คือใช้เอ่อ of the darkness นะผมใครรู้จักปะ First of the darkness อะไอที่มันเป็นที่ถืออะที่ถือเป็นเอ่อหนวดดำอะที่ที่เสกหนวดดำที่เกาะเออเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมจะเล่าไปด้วยก็นั่นแหละครับผมก็ที่ที่เสกหนวดดำเกาะหนวดดำมาครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเล่นก็ยังยังไม่เข้าใจนะผมใครที่ยังเลเวลน้อยๆหรือเยอะๆแล้วยังไม่รู้ว่าเกาะหนวดดำอยู่เกาะไหนเดี๋ยวผมพาไปนั่นเองนะผมแล้วก็ไอเดี๋ยวผมบอกวิธีการ drop ของกุญแจนี้ก่อนกุญแจนี้เนี่ย
จะ drop ทุกๆสี่ชั่วโมงนะผมสี่ชั่วโมงมันจะ drop หนึ่งครั้งนะถ้าใครดูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่ผมหาดาบเนี่ยถ้าผมหาดาบเจอผมจะมี Of the Darkness มาด้วยครับผมคลิปก่อนๆอ่ะเพราะว่ามันผม on เวลาประมาณสักสี่หรือห้าชั่วโมงไงมันก็เลยหาได้ผมหนึ่งวิธีการหาก็คือหนึ่งก็คือเก็บกล่องเก็บกล่องเนี่ยมันต้องเก็บในระยะตอนที่แบบสี่ชั่วโมงก่อนนะมันจะ drop เก็บกล่องมันจะ drop เข้ามือเลยจะขึ้นข้อความสีทองว่า Of the Darkness blah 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 นะผมแล้วก็วิธีที่สองก็คือตีเจ้าทะเลนะผมตีเจ้าทะเลจนกว่าแบบเออมันจะนู้นเองตีเจ้าทะเลตั้งแต่ตอนที่เราเข้าเซิร์ฟครั้งแรกจนจนแบบนู้นเลยเลยผมมันมีโอกาส drop แต่ถ้าแบบพอสี่ชั่วโมงแล้วมันจะเพิ่ม rate drop มากขึ้นนะผมนี่ครับผมก่อนหนวดดำนั่นเองฮะดู
เห็นป่ะทุกคนนี่ผมเกาะหนวดดำนะผมก็จะมีดาบ drop อยู่ประมาณตรงนั้นด้วยนะดาบเอ่อดาบอะไรไม่รู้อะเออเข้าไปหาเองครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับผมที่เสกหนวดดำแล้วก็เนี่ยสมมติไอ้นี้เป็นเท่งหนวดดำเนี่ยเราก็มาเสียบปุ๊บไปตรงนี้หนวดดำก็เกิดนะผมแล้วมันจะขึ้นข้อความสีแดงๆนะผมว่าไอ้นู้นไอ้นี้มันเกิดแล้วอ่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะผมเราไปที่เกาะเอ่อนี่ครับผมซอมบี้ใช่ครับผมเราใช้สองคนเพราะอะไรอีกคนนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเลยก็ได้อะอีกคนนึงเนี่ยต้องมี of the Darkness และอีกคนนึงก็คือเราเราคนที่อยากได้โยรุเนี่ยต้องมี of the Darkness ด้วยแบบโยรุขาวดำนะนั่นแหละต้องมี of the Darkness ก็คือขอเรียกว่า of the Darkness เลยกันในนั้นอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ให้เราเนี่ยไปยืนที่เกาะซอมบี้แล้วให้เพื่อนเรายืนที่เกาะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปถึงเกาะซอมบี้ก่อนแล้วกันอ่ะไป
ก็สำหรับใครนะผมที่ยังไม่ทราบนะผมตอนนี้ Discord Gamenani Discord เก่าเนี่ย ก็ได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้ผมก็ได้สร้าง Discord ใหม่นะผมสำหรับใครที่งงๆอยู่ว่าเฮ้ยตัวเองโดนเตะจาก Discord หรือเปล่าเฮ้ยตัวเองเป็นไรเป็นไร Discord หรือเปล่าไม่ใช่ผมไม่ได้เตะผมไม่รู้นะผมแบบ Discord มันหายนะผมหายไปเลยนะผมนั่นแหละทีนี้เนี่ยผมก็สร้าง Discord ใหม่นะผมแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้า Discord นี้นะผมก็ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะผมทีนี้หลังจากนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะว่าตัวเองโดนเตะหรือโดนอะไรนะผมก็เข้ามาใหม่แล้วนั่งคุยกันได้ผม Discord Gamenani วี สอง ยินดีต้อนรับใหม่กันเสมอนะผมโอเคเจอกันวันนี้ผม bye bye
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่อยากจะไปชมคลิปของกับผมต่อนะผม ผมขอฝากร้าน Robux ไว้หน่อยได้ไหมครับผม เป็นร้านที่ชื่อว่า BuddyFarm นะผมสำหรับใครที่สนใจร้านนี้นะผมร้านนี้ก็มีรับบริการฟาร์ม map ต่างๆนะผมเช่น map Blox Fruits คิกบีทก็มีการกดผลถาวรให้ด้วยนะผมสำหรับใครที่สนใจนะผมก็อย่าลืมไปรับบริการกันได้นะผมแล้วก็สามารถเติม Robux จากร้านนี้ได้ด้วยนะผม rate ก็มี rate ห้า rate หก rate เจ็ดนะผม rate ตามเอ่อแต่ละวันนะผมก็ถ้าใครไปเติมหรือใช้บริการเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะผมว่ามาจากช่อง Gamenani นะผมก็สำหรับใครที่สนใจอาจจะได้รับแบบโปรโมชั่นพิเศษนะถ้าบอกชื่อช่องผมไปด้วยนะผมโอเคครับวันวันนี้ผมบอกมาเพียงเท่านี้นะผมโอเคร้าน BuddyFarm ผมฝากไว้ในใจทุกคนกันด้วยนะผมโอเคครับผมไปละ bye
สังเกตด้านหลังของเกาะนะผมที่มันจะมีกัปตันคนนี้ยืนอยู่เนี่ยอ่ามันจะมีประตูแบบคล้ายๆประตูใช่ป่ะทุกคนเห็นปะมันจะมีคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเนี้ยอ่าใหญ่ๆใช่ป่ะแล้วแล้วทีนี้เนี่ยตรงนี้มันจะมีปุ่มกดอยู่ พอเราได้เอ่อพอเรามีอ่าไอ of the darkness หนึ่งอันแล้วเนี่ยนี่เราสมมติผมถือ of the darkness เป็นอย่างเงี้ยนี่สมมติ of the darkness นะแล้วทีนี้ให้เพื่อนเราอ่ะถือ of the darkness ด้วยฝั่งนู้นที่เกาะหนวดดำแล้วเราก็ให้เพื่อนเราเนี่ยเสียบ of the darkness แบบเสียบให้มันขึ้นข้อความสีแดงปุ๊บฟ้าต้องฟ้าต้องมืดเลยนะพอฟ้ามืดปุ๊บอ่ะเราก็ถืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาออกแล้วก็กดเอาเอาเมาส์เนี่ยกดตรงนี้เลยครับผมกดที่ปุ่มนี้แล้วประตูมันจะเป็นประตูสีขาวมันจะเปิดออกลงมานะผมแล้วก็ เราก็เข้าไปเราก็เอาหน้าเข้าไปชนนะผมแล้วก็yoruขาวดำก็บังเกิดนะไม่รู้เอาหน้าชนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นผมตื่นเต้นนะผมแล้วก็ลุกลี้ลุกลนมากครับผมเพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกของผมไงแล้วน้องๆเขาก็ช่วยตอนนั้นผมไม่มีความรู้เลยเข้าใจไหมอ่ะแล้วนี่ครับผมก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ขาโยรุขาวดำมานะผมส่วน skill นะผมเราไปโชว์ skill กันดีกว่าทุกคนไป skill นะผม skill เนี่ยมันก็มีไม่มากไม่น้อยนะผมก็ skill ก็เหมือนเดิมอ่ะก็ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมายกเว้นสีครับผมมันก็แค่ทำให้สีเพิ่มขึ้นไม่ไม่เพิ่ม damage ไม่เพิ่มอะไรเลยเพิ่มแค่สีอย่างเดียวสวยขาวดำสวยไงก็ขาวดำไง แล้วมันไม่รู้ทำกลับได้หรือเปล่านะสำหรับผมเพราะว่ามันน่าจะทำกลับไม่ได้เป็นเกี่ยวนะเออนั่นแหละโอเคเรามาดู damage อันแรกกันไม่ใช่ damage หรอกมาเรามาดูอ่า skin อันแรกของโยรุขาวดำกันนั่นเองนะผมก็นี่ครับกดตัว Z นะฮะกดตัว Z นี่ดู กดฟันเนี่ยถ้าฟันปกติเนี่ยนี่คือถ้าฟันปกตินะผมจะเป็นในเอฟเฟกต์ดำๆออกมานะครับผมแล้วก็กดตัว Z กดตัว Z ครั้งเดียวนะปุ๊บ เห็นไหมมันจะแบบ น่าเห็นปะนั่นแหละครับทุกคนมันก็สวยนะเม็ดขาวดำแล้วก็ถ้าเรากดตัว Z ค้างมันจะสวยนะดูดูดูเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะ ปั๊บเห็นไหมมันจะรอบๆเป็นสีขาวใช่ปะถ้าถ้าเป็นโยรุเขียวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวออกมาใช่ไหมแต่นี่มันเป็นขาวดำนะดูดูกดปล่อยนะปุ๊บ เห็นไหมทุกคนมันจะแบบเด้งเหมือนกันแต่ขาวดำทุกทุกอย่างขาวดำอ่ะเออแล้วก็ skill สุดท้าย skill ตัว X นะผมมากดตัว X ค้างปัง แล้วทีนี้เราก็ปล่อยครับผม ดูครับทุกคนสวยปะ สวยปะ สวยปะทุกคนคิดว่าสวยปะนี่ฟันต้นไม้ได้ด้วยนะผมว่าสวยอยู่นะดูขาวดำเอาไปแบบโชว์โหดได้ครับผมแบบสมมติเราไปล่าค่าหัวมันจะเท่มากเลยนะแต่ผม ไม่ซีอยู่แล้วเรื่องค่าหัวส่วนมากผมจะแจกมากกว่านะแล้วก็ไปฟาร์มมอนจนสองล้านห้าเหมือนเดิม โอเคครับนี่ดูอีกรอบอ่ะ นี่ครับผมนี่สวยปะระยะก็ไกลเหมือนเดิมนะมันอยู่โอเคครับวันนี้ก็หมดจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูคลิปการทำกันเลยนะว่าวิธีการทำยังเป็นยังไงแบบไม่ใช่วิธีการทำตัวอย่างที่ผมทำมานะผมกับน้องๆที่ช่วยๆกันนะผมใครช่วยกันบ้างไปดูเชื่อนได้แล้วก็โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้โอเคไว้เจอกันนะผม see you จุ๊บๆบ๊ายบาย
อ้าวไม่เห็นมีใครอยู่เกาะหนวดดำเลย
เอา น้องอยู่ไหนอะน้องน้องนอน
อ๋อนี่นี่กำลังเล่นกำลังเล่นเรือกำลังเล่นเรือไปเดี๋ยว
<laughs> โอ้ใจสลายใจสลายจริงใจสลายจริง
เดี๋ยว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 อย่าพี่รู้สึกแปลกๆนี่ อ๋อแล้วยังไงต่ออย่าใส่นะฟังฟังใครใครรู้วิธีบอกหน่อยดิ อ่ะ โอเคใส่ใส่ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหม สาม บอก โอเคโอเคบอกบอกน้องบอกให้ใส่ที่ใส่เลยพี่เสียบเลยเอาเอาเลย เอาใส่ยัง ใส่เลยนะพี่ใส่ยัง
ไหนพี่เตะตรงไหนอะ
ว่าว่าแล้วว่าแล้ว
ไหนวะเตะตรงไหนวะ
ไม่ มันตรง
เน่
มันตรงที่โขดโขดหินตรงกลางเลยอ่ะ มันจะเป็นหลังอันละด้านหลังอ่ะ แล้วมันจะมีเป็นสี่เหลี่ยมๆอยู่
เน่เน่เน่รู้รู้อยู่รู้อยู่
ไหนวะไหนวะไหนวะไม่เห็นอะ อ๋ออ๋อที่มันตรงกลางเหรอ
<laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงอะไรข้างล่างไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตีกันดิฮัลโหลผมใส่ไม่เป็น
ไม่ มันเป็นตรง มันเป็นตรงข้างล่าง มันเป็นตรงข้างล่างสองหลัก
ข้างล่างมันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่มันจะมีแบบเป็นเป็นตุ่มสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่ไอตอนที่ผมไป
ทำไมผมเสียบไม่ได้อะ
มันจะมันจะเหมือนแป้นกดในไอเนี่ยไอกอลิงอ่ะ
ยืนอยู่ตรง
ทำไมผมกดไม่ได้อะเฮ้ยกดได้แล้วโอ้ย
แล้วพี่ก็เดินเข้าประตู เอ้ย ไม่ต้องเดินไม่ใช่
เฮ้ย
อ่านี่ไง
เฮ้ยอู้อู้หู
แล้วมาช่วยตีกันแล้ว
ผลมังกรผม ดูผลมังกรผมดู
มันไม่ต้องถือนั้นมันไม่ต้องถือ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls Obvious elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. While I was in the mood, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try to figure love on the regular, when you could be blowing up just like my cellular, I won't ever let a shawty come and set me up. Only
When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom.